เพื่อนๆค่ะวันนี้กินตำหรือยังคะ วันนี้อยากกินตำ ตำหมึกกรอบหรือหมึกแช่ของเราเนี่ยค่ะ แต่เราจะเอามาทำเป็นตำแซ่บๆกรอบๆหนึบๆนะคะมาดูกันค่ะว่าน่ากินแค่ไหน นี่ค่ะตำหมึกกรอบหรือหมึกแช่ที่เราเอาไปใส่เย็นตาโฟนั่นแหละค่ะนะคะ เป็นยังไงคะสีสัน นี่ชิ้นโตๆแบบจุกๆนะคะ ไม่ใส่เส้นนะคะมีแต่หมึกกรอบล้วนๆเลยค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆด้วยกันก่อนนะคะเดี๋ยวตักใส่จานให้ดูนะคะ ตักใส่ถาดน่ากินไหมคะเพื่อนๆค่ะอุ้ยน่าอร่อยมากเลย มาค่ะ ตักใส่ถาดเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิคะน่าอร่อยไหมเอ่ย อืมตำหมึกแช่กรอบๆหนึบๆนะคะ เอามาเปลี่ยนสไตล์เป็นตำนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะแซ่บๆด้วยกันจ้า ตำหมึกแช่ค่ะ แวะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ